อุ้ยนี่ไงทุกคนเราเจอแล้วนี่สวัสดีครับ
อันนี้โดนไม่ได้นะ น้องมีพิษนะเนี่ย
ทำไมอ่ะ อันตรายนะเนี่ยเราลองมาสำรวจข้างในบ้านดูนี่ไหมทุกคนเผื่อจะมีสัตว์แบบแอบอาศัยอยู่ข้างในบ้านตอนฝนตก
เช่นอะไร
ไฮยีน่าหมีควายวัวกระทิงอย่างเงี้ย
เบ
เบอยู่ปะเนี่ย โอ้ยยังไม่หลับหรอ
หลับแล้วแต่ว่า
หลับแล้วแต่มากวน ทุกคนท็อปอยู่ไหนใช่ไหมนี่ ตอนนี้เป็นเวลาตีสองแล้วทุกคนมันไม่ง่วงนอนน่ะเราไปหาอะไรทำกันดีไหม ด้วยความที่แต่ก่อนนะทุกคนรอบบ้านของเราอ่ะพื้นที่ธรรมชาติค่อนข้างที่จะเยอะนะทุกคนสรรพสัตว์ก็จะออกมาปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บทีนี้ทุกคนเราก็จะถูกตัดต้นไม้ตุ่มต่ำตุ่มต่ำสร้างเป็นบ้านขึ้นมาทุกคนพื้นที่ธรรมชาติของเรามันเริ่มหดหายไปอ่ะทุกคนเขาก็อยากไปรู้ว่ารอบบ้านของท็อปตอนนี้มีพวกสัตว์เล็กๆน้อยๆอยู่บ้างหรือเปล่าก่อนที่พื้นที่ธรรมชาติเรามันจะหมดไป เอ๊ะหรือว่าเราจะนอนต่อดีแต่ว่าท็อปเตรียมไฟฉายไว้แล้วนะทุกคนแต่ว่าข้างนอกมันก็มืดน้อยมันก็น่ากลัวอยู่นะไปเถอะไปไหมไป อย่าออกไปด้วยไฟฉายหนึ่งอันนะทุกคนซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าแบตจะหมดตอนไหนเพราะว่าไม่ได้ชาร์จเตรียมไว้ถ้าแบตหมดเมื่อไหร่ก็กลับมานอนละกันนะทุกคน มาทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเริ่มสำรวจบ้านกันฝนเพิ่งหยุดตกด้วยทุกคนแล้วก็หมาเห่าเยอะเลยปาล์มหมาหอนแบบบู เลยก่อนหน้านี้บ้านเราอ่ะทุกคนตรงเนี้ยก็จะเป็นพื้นที่บ้านใช่ไหมส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นพื้นที่ป่าแต่ว่าตอนนี้มันไม่เป็นป่าแล้วทุกคนตอนนี้เป็นกำแพงบ้านยาวจะไปถึงนู่นแล้ว ตอนนี้ที่บ้านมีสองประตูนะทุกคนท็อปจะเริ่มสำรวจบ้านจากฝั่งนี้ก่อนเนาะ
แต่ก่อนเราจะมีฝั่งเดียวคือทางนู้นเนาะ
เนี่ยปาล์ม
แล้วตรงนี้ก็คือเป็นเป็นหญ้า
ใช่ตรงนี้ก็จะเป็นหญ้าหมดเลยเนี่ยปาล์มหันมามองทางนี้นี่มีแต่ถนนคอนกรีตหมดเลยหญ้าไม่มีเลย
ไหนอะ ต้นมงต้นไม้เรา
ต้นไม้หายหมดแล้ว ใครบอกไม่มีต้นไม้นี่ไงต้นไม้ หนึ่งต้นหนึ่งต้นแน่
ตอนแรกอะคิดว่าจะเป็นคลิปเหมือนมาส่องสัตว์นะ ตอนนี้เหมือนมาล่าท้าผีมากกว่าอีก
มันดูน่ากลัวไปหน่อย
คลิปนี้มันยังไงนะ ส่องสัตว์หรอหรืออะไร
ก็คลิปนี้ก็ส่องสัตว์ด้วยแหละแต่ว่าเดินเล่นรอบบ้านแต่ว่าธรรมชาติมันหายไปเกือบประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมันจะเจออะไรอีกหรอเดี๋ยวเราเปิดไฟก่อนนะทุกคนแล้วเดี๋ยวเราค่อยสำรวจรอบๆบ้านว่ามีอะไรบ้าง สว่างแล้วทุกคนพร้อมสำรวจไฟฉายไม่ต้องใช้แล้วมั้งเนี่ย
เมื่อกี้ตอนที่คุณท็อปเข้าไปแบบกำลังจะเปิดไฟอ่ะมันเหมือนหนังผีเลย
มันน่ากลัวอยู่นะมันไม่มีไฟเลยนะต้องใช้ที่ส่อง บ้านนี้ยังสร้างไม่เสร็จนะทุกคนก็เลยดูแบบรกๆยังมีขยะอยู่เพราะว่าเขายังไม่ได้เก็บเคลียร์ไปนะทุกคน
แต่ก่อนตรงนี้ก็คือจะเป็นพื้นที่ที่มีแต่แบบ
ใช่หญ้าหมดเลยทุกคนตรงนี้เป็นหญ้า
หญ้าสูงเท่าหัวเลยอ่ะ
แล้วก็มีต้นไม้ใหญ่ๆตอนนี้ไม่เหลือแล้วเป็นบ้านแล้ว เดี๋ยวเราไปเดินดูรอบๆดีกว่าทุกคนว่ามีน้องอะไรอยู่บ้างไหม
น้องๆก็คืออะไรอ่ะ
น้องมดน้องตั๊กแตนน้องงูน้องกบน้องเขียดไง
เฮ้ยงูไม่เอา งูไม่อยากเจอ
มีใครอยู่ในนี้ไหมครับไม่เห็นจะมีเลยมีใครอยู่ตรงนี้ไหมครับ ทุกคนคือตรงนี้ไม่มีสิ่งมีชีวิตอะไรเลยทุกคนเขาคิดว่าสิ่งมีชีวิตน่าจะไปอยู่ตรงนู้น
ยังเหลือความป่าข้างหลังนะ
ใช่ป่ากับบ่อน้ำมาทุกคนตรงนั้นน่ะน่ากลัวอยู่เนาะ
แต่ว่าอย่าเพิ่งไปได้ไหมอยู่แถวแถวบ้านก่อนได้ไหมเผื่อเจอ
ใช่ไหม เพราะว่า
อาจจะไม่ต้องไปลึกขนาดนั้นเขากลัว
ตรงนั้นไม่มีไฟด้วยนะแต่แบบน่ากลัวเลยนะ ลองส่องไปดูนะอาจจะเจอกวาง
เวอร์กวางอะไรเรา
ทุกคนท็อปมีคำถามปุจฉาจะถามว่าหลังฝนหยุดตกสัตว์เขาจะออกมาไหมทุกคนหรือว่าเขาจะไปแอบ ทุกคนคิดว่ายังไง
ไม่รู้เลย
เขาคิดว่าฝนหยุดตกอ่ะ
แต่ว่าตอนเนี้ย
สัตว์จะต้องออกมา
มีสัตว์ร้องอยู่ได้ยินปะ
ได้ยินไหมเป็ดไงทุกคน สงสัยได้ยินเสียงเรานะทุกคนตีสองตีสามไม่ยอมนอน
นึกว่าเราจะมาเล่นด้วยดิ
เล่นอะไรตอนตีสามไม่ใช่แล้วมั้งตีสองตีสามมันก็ต้องนอนไหม อุ้ยนี่ไงทุกคนเราเจอแล้วนี่ สวัสดีครับน้องคืออะไรอ่ะท็อปจะแยกสัตว์จำพวกนี้ไม่ออกนะทุกคนกบเขียดคางคกอึ่งอ่างน้องเหมือนกันจะตาย
อันนี้โดนไม่ได้นะน้องมีพิษนะเนี่ย
ทำไมอ่ะ จริงเหรอน้องคืออะไรน้องคือ
น้องคือคางคกไงเคยเห็นแบบเวลาหมากับแมวไปเล่นไหมกลับมาทีคือหน้าบวมน้ำลายฟูปากเลยนะ
โอ้ หน้าบวมเลยใช่ไหม อันตรายนะเนี่ยอุ้ยปาล์มเขาเห็นอะไรอย่างหนึ่งนี่
เดี๋ยวตกใจ
นี่ ยังไม่จะตกใจไม่ใช่งูนี่หอยทากปะ หรือหินน่ะ
ก้อนหิน
โอ้โถเอ้ยตาถั่วแล้วตาถั่วแล้ว
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าคางคกเนี่ยทั้งผิวหนังแล้วก็ทั้งฉี่เป็นพิษหมดเลยหรือเปล่า
อ่ะฮะ อ๋อก็คือจับไม่ได้เลยใช่ไหมโดนไม่ได้เลยใช่ไหมอันตรายสุดๆเลยนะเนี่ยแล้วก็เจอนี่ไงพี่เบ
ไหน
เราน่าเราจะมากวนเขาว่าเขาน่าจะนอนแล้วล่ะจริงๆตอนนี้มันเป็นเวลาวันที่สามแล้วพี่เขาน่าจะหลับแล้วล่ะทุกคน
เบ
เบอยู่ปะเนี่ย โอ้ยยังไม่หลับหรอ
หลับแล้วแต่ว่า
หลับแล้วแต่มากวน เวลานี้มันไม่ใช่เวลาเลยนะเนี่ยเวลานี้มันคือเวลานอนใช่ไหมเบคอนโอ้ไม่รู้เรื่องป้าไม่รู้เรื่องเลย ทุกคนมาดูนี่อันนี้ตัวอะไรอ่ะเนี่ย
ไม่เคยดูอันนี้เหรอ
อะไรอ่ะ
มู่หลานอะจิ้งหรีดไง
อุ้ยเราเป็นมู่หลานเราเลี้ยงจิ้งหรีดดำ <laughs> เอาจะพึ่งจีนี่ไง
อ้าว
อุ้ย นี่แหละตัวเสียงดังเลยทุกคนน้องจิ้งหรีด
มันแมงสาบเหมือนกันนะ
ขาน้องเหมือนแมงสาบมากทุกคน เห็นหน้าน้องไหมทุกคนนี่
ก็เหมือนตั๊กแตนนั่นแหละ
ไม่แต่หน้าน้องคือแบบดำสนิทเมี่ยมเลยอ่ะมันสวยกว่ามันเท่กว่ามันเท่คมเข้มอ่ะ ว้าว เราไปสำรวจอีกหลังดีกว่าทุกคนเผื่อมีสัตว์มาแอบนอนแบบตอนฝนตก
อุ้ยแต่อันนี้รกมากเลยนะ
ใช่แบบรกเลยอ่ะรกมากเลยข้างหน้าเดินดีๆหน่อยนะ ถ้าทุกคนมองเห็นนะทุกคนตรงนู้นนี่นี่นี่ท็อปส่องไฟไปให้ดูนู้นเนี่ยเห็นไหมตรงนั้นน่าจะเป็นเหล่าเด็กๆเขามานอนหลับอยู่ตรงนู้นก็เป็นพวกเป็ดไก่ห่านนะทุกคนนอนหลับงีบอยู่
แต่คงจะตื่นแล้วล่ะไฟส่องมาอย่างเงี้ย
ใช่ต้องเอาลงก่อน <laughs> ไปกวนเขานอนอีกแล้วเราเนี่ย ระวังนะปาล์มมันรกมากเลยนะเนี่ยพื้นที่ตรงนี้
ก็มันก่อสร้างอ่ะ
ใช่แล้วก็บ้านหลังนี้เราก็ยังไม่ได้เอาออกนะทุกคนบ้านหลังน้อยเราให้ช่างเขาเอาไว้นอนพักตอนทำงานอยู่ตรงนี้ทุกคนก็เลยไม่ได้รื้อออกแต่ถ้าเสร็จแล้วก็คงต้องรื้อออกอะทุกคนดูดีน่ากลัวมากเลยหลังคงหลังคาเริ่มพังแล้วเนี่ย ก่อนที่เราจะสำรวจเจอสิ่งมีชีวิตนะทุกคนเราอาจจะล้มเพราะว่ากองพวกนี้แหละทุกคน
เอาอะ
เราลองมาสำรวจข้างในบ้านดูดีไหมทุกคนเผื่อจะมีสัตว์แบบแอบอาศัยอยู่ข้างในบ้านตอนฝนตก
เช่นอะไร
ไฮยีน่า หมีควาย วัวกระทิง พบว่าในนี้ไม่น่าจะมีอะไรนะทุกคน
แต่ว่าเวลามาบ้านที่แบบกำลังสร้างตอนดึกๆมันน่ากลัว
วังเวงไหมล่ะบ้านนี้ไม่มีไฟด้วยนะทุกคนวิ มันจะมีอะไรล่ะมันก็มีแต่ปูน
เจออะไรไหม
ไม่เจอ สัตว์ตัวไหนจะเข้ามาอยู่ในนี้ล่ะไม่น่าจะมี
ก็หลบฝนไง
เออเนาะ มีไงหมีหมี
บ้านเรามันมีหมีที่ไหนเล่า
ไม่มีถ้ามีป่านนี้วิ่งหนีไปแล้ว
ทำท่าน่ากลัวตลอดเลย
ทุกคนมาสำรวจอะไรวะเนี่ยมันมีแต่ขยะนะเนี่ยน่าจะไปนอน ไม่น่าเดินออกมาดูอะไรเลยไม่มีอะไรเลยทุกคนมีแต่ขยะ ทุกคนท็อปคิดว่าฝั่งนู้นน่ะอาจจะยังมีพื้นที่ที่มีสิ่งมีชีวิตอีกเยอะเลยนะทุกคนดูดิเต็มเลยแต่ท็อปคิดว่าถ้าเราเดินไปนะทุกคนเราอาจจะไม่มีชีวิตกลับมา เราอาจจะล้มอยู่ตรงนั้น แล้วก็หาทางกลับไม่เจอ
อาจจะตกบ่อ
เออตกบ่อไฟฉายกระเด็นปุ๊บหาทางกลับไม่เจอ ไม่น่าเชื่อนะทุกคนพื้นที่อันกว้างใหญ่เราจะไม่เจออะไรเลย
นั่นน่ะดิ
เราเจอแค่นั้นอ่ะ
คือเราหาหมดแล้วนะแล้วก็ไปหาข้างหลังบ้านหลังโน้น
ใช่ มีอยู่แค่สองอย่างเอง
คือ แล้วฝนเริ่มตกใหม่แล้วด้วย
เราควรที่จะไปอาบน้ำนอนแล้วมั้งนะ ทุกคนครับเจออะไรไม่รู้อยู่บนต้นไม้นี้นี่
รังนกไง
มีนกอยู่ไหมอ่ะปามว่า
เห็นแต่ว่า ถ้าเอาลงมาไม่ได้นะ
ไม่ได้
แล้วถ้ามีลูกนกทำไง
เราอย่าไปรบกวนเขาเลยนะทุกคน เอาไฟลงก่อนตอนนี้มันเป็นเวลากี่โมงเขาควรที่จะพักผ่อนเนาะ ทำไมอ่ะทำไมยังไม่เจออะไรเลยอ่ะ
แล้วตอนนี้ง่วงนอนหรือยัง
ยังไม่ง่วงเลยยังอยากเล่นต่อแต่มันไม่มีอะไรให้ดูแล้วอ่ะเดินไปหมดแล้วอ่ะ
ไม่จะไม่ สำรวจบ้านแต่บ้านไม่มีอะไรให้สำรวจ
ไม่มีอะไรเลยมีแต่ปูนมีแต่ปูนแล้วก็ขยะ
เชื่อไหมว่าแต่ก่อนตรงนี้มีไฟหิ่งห้อยฟิบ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 ่ฟิบนะแต่ตอนนี้หิ่งห้อยหนีเราไปหมดแล้วเพราะเราสร้างบ้าน
ใช จะไม่ ใช่เรารบกวนเขาแล้วมั้งทุกคนตุ้มตามตุ้มตามไปอยู่ที่อื่นดีกว่า
หรือไม่ใช่หน้าหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนหิ่งห้อยมีทุกหน้าไหม
จะชอบเห็นเยอะตอนแบบปีใหม่อ่ะ
ใช่ปีใหม่ช่วงประมาณเดือนธันวามกราทุกคนน้องจะมาแบบวิบวับวิบวับ ทำไงอะปาล์มเขาอยากสำรวจอะ
อยากสำรวจสัตว์เหรอ
โอ้ยมันไม่มีอะไรเลยอะอยากสำรวจอะ
เดี๋ยวเขาทำให้มีอะไรเอาไหม
อะไรอะ
นี่ไงเขาเจอตัวนี้
ไหน
แล้วก็เจอตัวนี้ด้วย
ใช่เหรอเนี่ยเขาไม่ได้อยากเจอแก๊งนี้นี่มันแก๊งรำคาญโอ้ยพวกมนุษย์เอาฉันออกมาทำไมฉันจะนอนเวลาฉันไม่ใช่แล้วดูหนังตาฉันสิจะบิดแล้วฉันจะหลับโอ้ฉันจะหลับแล้วเนาะ อืม ถ้าจะสำรวจแบบนี้ก็ไม่ต้องออกมาดีกว่าเนอะ
ก็ถือว่าได้ดูรอบบ้านไงว่าเปลี่ยนแปลงไปเยอะ
โอ้มีบ้านขึ้นแต่ว่าธรรมชาติหายนะทุกคนสัตว์ไม่ค่อยได้เจอเลยก็นอนไม่หลับเลยทุกคนเลยพาทุกคนออกมาเดินเล่นนะทุกคนซึ่งตอนนี้ก็เกือบจะตีสี่แล้วมันควรจะนอนได้แล้วนะทุกคนงั้นเดี๋ยวท็อปขอตัวไปอาบน้ำอีกรอบ <laughs> ก็ไปนอนนะทุกคนโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye จ้า
นี่ไงเอาสัตว์ออกมาให้สำรวจแล้วอันนี้เขาเป็นกบสีออกฟ้าเขียว
อื
คนนั้นเขาเป็นกบสีเขียว
ม อืมเขาก็รู้
ไปเจอมาจากข้างหลังตรงนู้น
ไม่เจอมาจากนี่เนี่ยในบ้านเองดูดิเขาจุ๊บกันทุกคนอย่าสิฉันเขินนะอืมอย่าสิ
ตบหน้ากัน
เอามือเกี่ยหน้ากันแล้ว